ใครโทรมาแม่
ใครนะ
ใคร
หนู call center จากไลน์อะค่ะ
คอลเซ็นเตอร์จากไลน์ทำอะไรฮะ
ค่ะเอ่อจากการตรวจสอบนะคะ คุณสกุณานะคะ ได้มีการแชร์ข่าวปลอมส่งให้เพื่อนในไลน์อะค่ะ
อ่ะ
และแชร์ได้มีการแชร์ไปให้เพื่อนในไลน์อะค่ะ มากกว่า สามสิบ ข้อความอะค่ะ
เอา
แล้วก็แชร์ต่อวันเยอะมากเลยอะค่ะ
เธอ
นี่เชื่อปะ
ไม่ได้ เขาก็ไม่ได้แชร์อะไรมากนะอืม
วันนี้ยัง ยังพูดไม่ทันขาดคำยังพูดไม่ทันขาดคำบอกแม่
อืม อ่า
ค่ะคุณสกุณาคะเดี๋ยวยังไงนะคะ
เอ้า
ทางแอปพลิเคชันไลน์ของเรานะคะ
ก็พูดเรื่องจริงบอกแล้วเตือนแล้วไง
จะขอบล็อกบัญชีของคุณนะคะ
เอา
ภายใน สิบห้า นาทีค่ะ
จะบล็อกบัญชีอะไรนะ
บล็อกบัญชีไลน์อะค่ะ
ไม่รู้เลย
ไม่ให้ส่งข้อมูลไปให้กับเพื่อนประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ
ก็ไม่ต้องส่งก็ได้ก็ไม่เป็นไรนี่
ฮะ
ได้ค่ะ ยังไงก็ต้องขอรบกวนคุณด้วยนะคะ
ก็ ก็ไม่ต้องบล็อกจะบล็อกทำไมก็เราก็ไม่ต้องส่งก็ได้
อ๋อ พอดีว่ามันเป็นกฎหลักของทางแอปพลิเคชันไลน์เราอะค่ะ
ฮะ
อ๋อเขาออกกฎใหม่เหรอว่าไม่ให้ส่ง
ฮะ เปิดเสียงดิปิดเสียงจะได้ยินได้ไง
ทำไมอ่ะ คือ
ได้
เขาเขาไม่ให้ส่งเหรอเราก็ไม่ต้องส่ง
ใช่ค่ะ ขอบล็อก
ได้เนี่ยได้ยินละ
บัญชีเวลา สิบห้า นาทีนะคะ หลังจากนี้ค่ะ
เอาบล็อกก็เล่นไม่ได้เอาดิ
จะบล็อกเออไม่ไม่ถ้าบล็อกมาของเราไลน์มันก็ไปเล่นไม่ได้สิถ้าไปบล็อกอ่ะ
อะไรนะ
และหลังจาก สิบห้า นาทีก็จะสามารถใช้บริการได้ตามปกติค่ะ
ถ้าหลังจากสิบห้านาทีจะใช้ตามปกติ
แล้วเพื่อนมันจะหายเปล่าอ่ะ
อ้าวแล้วแล้วในไลน์มันจะหายไปเหรอเพื่อนอ่ะ
ไม่หายค่ะ
ฮะ
ไม่หายค่ะ
ไม่หาย
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าหายใครจะรับผิดชอบ
อืมแล้วจะบล็อกทำไมอ่ะ
ฮะ
แต่ถ้าหลังจากนี้ถ้าคุณสกุณามีการส่งข้อความไปอีก
เออก็ไม่
หลายๆ ช่องทางนะคะ ก็จะปิดบัญชีถาวรค่ะ
อ่าอ่าก็ไม่ต้องส่ง
อุ้ย ปิดถาวรเลยเหรอ
ได้ค่ะ
ก็ไม่ต้องส่งก็ได้นี่
ขอบคุณนะคะที่ใช้บริการค่ะ และรบกวนวันพรุ่งนี้นะคะ
จ้าจ้า
ไปเจอที่สนโพแก้วนะคะ
ทำไมอ่ะ
โอ้
ก็บอกไปเจอสนพอแก้วไปทำไมอ่ะ สนพอแก้ว
ในเรื่องของการแชร์ข่าวสารปลอมแปลงอะค่ะ
ไอข่าวโควิดไงบอกแล้วว่าอย่าแชร์อย่าไปเชื่อเขา
แชร์ แชร์ เออเราตอนแรกเราเราก็
อะไรไม่ใช่ไปสอนอเลยเหรอ
ฮะ
ได้ค่ะ คุณสกุณาคะ ดิฉันขอรบกวนเวลาแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล พรุ่งนี้คงไม่ว่างไปอะนะเพราะว่าเราก็
ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวก็รอหมายศาลไปเรียกที่หน้าบ้านนะคะ
อ๋อ
เพราะว่า
เออก็บอกเขาขอโอกาสจะไม่แชร์แล้ว
เออ
ขอโอกาสไป
ฮะ
เราก็ไม่แชร์แล้วต่อไปก็ไม่แชร์แล้วอ่าเพราะว่าเราก็บางทีเราก็ไม่รู้เนาะอืมเราก็
แล้ว
ค่ะ
ไม่ได้ตั้งใจไงอ่าต่อไปก็ไม่แชร์
แล้วบทสวดมนต์จะส่งมาอีกไหมคะ
อ่าไม่ส่งก็ได้ไม่เป็นไรอ่าสวดบทสวดมนต์นี่ส่งเราก็ถือว่าเออส่งเราก็ถือว่าแชร์ได้บุญได้อะไรกันเนาะอืมสวดมนต์
ได้ค่ะ คุณสกุณาคะ ขอบคุณค่ะขอ
อ่าต่อไปก็ไม่ต้องแชร์
ขอโทษนะคะที่รบกวนในเวลายามวิกาลค่ะ